ฮั่นแน่ เห็นนะ วิ่งมาแบบนี้ <laughs> ดาวไปดี มันต้องซ้ำ มันต้องซ้ำ
First blood.
ฮั่นแน่ ปาระเบิดไปก่อน จู้ ไอ้เหี้ย โอ้ย เหี้ย มึงมาตรงนี้แล้วเหรอ กระโดดปาด ตูม ไอ้เหี้ย
Triple kill.
หันไปไม่ทัน ให้ตายเหอะ ฮั่นแน่ วิ่งมาแบบนี้ ไอ้เหี้ย มึงโดน ไม่มีหัวเลยจ้า เหี้ย แต่อย่างน้อยมันก็ดาวอะ เอาไอ้เหี้ยเพื่อน เพื่อนกูดาวแล้วเหรอ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงไม่โดนวะ มันวิ่งขึ้นมา มันจะขึ้นมาชาร์จกูแล้วเหรอ ฝันไปเถอะ ปาดตูม อัดตัวไปหนึ่งสเต็ป ดาวไปซะ ตาย
Blood.
ฮั่นแน่ วิ่งมาแบบนี้ ดาวไปดี เพื่อนเข้าชาร์จเลย มันเหลือตัวคนเดียวแล้ว ไป เพื่อนเร็ว วิ่งเข้าชาร์จเร็ว อย่าเก็บของก่อนนะสัตว์ <laughs> ยังใจเย็นอยู่ เราไม่รีบเพราะเพื่อนมันยังไม่วิ่งเข้าเลย เพื่อนไปแล้ว ชุบ ชุบเลยเพื่อน เดี๋ยวเราไปก่อนแล้วนะ มันอยู่ไหนวะ ฮั่นแน่ เปิดเขาโดดตูม ไอ้เหี้ยเพื่อนลาดกูสัตว์ โอ้ยเหี้ย ใจเย็น ใจเย็นวัยรุ่น โอ้โห เหี้ย เอาซะกูลนเลย ปาระเบิดไป เอาฮอนคูไป โดนไม่โดนไม่รู้ ถอยก่อน พันยาก่อน นั่นเพื่อนใช่ไหมล่ะ น่าจะใช่มั้ง เอาเหี้ย กูก็นึกว่าเพื่อนไอ้สัตว์ ไอวอลก็ไม่มี ให้ตายเถอะ
ช่วยด้วย
เพื่อน เรากำลังไปช่วย ใจเย็น รอ เราไปแล้วนะ ไอวอลกูไม่มี ชุบ ชุบสดแบบนี้นี่แหละ ไอ้เหี้ยปาระเบิดมาเกือบตาย เหี้ยเกราะแม่งจะแตกแน่ๆ แม่งโดนกระสุนนัดเดียวแตกแน่นอนเลยเหี้ย ใส่ก็เหมือนมึงไม่ได้ใส่อะ ไปเลยเพื่อน กูไม่มีไอวอลเลย เหี้ยแบบ <laughs> พันยาได้ครึ่งเดียวแล้วก็แม่งวิ่ง ให้ตายเถอะ ชินกับตัวละคร พันยาเร็วไปซะแล้ว เจอกูแน่ เอาเหี้ยเพื่อน เฮ้ย กูจะเป็นคนที่ชุบดีแล้ว เอาข้างล่างก็ดาว ติ้ว ดาว เดี๋ยวกูลงชุบข้างล่างด้วยไอ้เหี้ย
Double kill.
สวยเพื่อน แน่ เห็นวิ่งมาแต่ไกล มึงเตรียมตัวตายได้เลย ลองวิ่งมาสิ สองคนก็ไม่หวั่นหรอกนะ มา เพื่อนกูก็มาแล้ว มา จิ้ว ดาวไปดี ไอ้คนนึงมันถอยไปแล้ววะ ช่างแม่งมัน เพื่อน อย่าไปบวกตรงนั้น กูยิงไม่ได้ ออกมาข้างนอกนี่ กูจะยิงได้ สวยเพื่อน ดีที่รอมันมา กูจะได้ซ้ำไปก่อน เดี๋ยวกูลง มีคนอยู่ไหมเพื่อน น่าจะไม่มีมั้ง เดี๋ยวกูลงไปชุบมึง ใจเย็นรอกูก่อนนะ มันเหลือตัวคนเดียวละ ขอเก็บของก่อน รอ รอ
Double kill.
มันอยู่ไหน อยู่ข้างนอกอะ ชุบเพื่อนเสร็จแล้วก็ต้องวิ่งออกไปปาดมัน อยู่ไหนวะ กระโดด ปัดจิ้วตายเหี้ย
Double kill.
ผมไม่ได้ลาดเพื่อนนะ อ้าวเหี้ยเพื่อนมึงดาวต่อหน้าต่อตาเลยเพื่อน กูไปช่วยมึงไม่ได้ เดี๋ยวมันต้องมาซ้ำมึงแน่นอนเลย กูอยู่ตรงนี้แหละปัดตูมดาว มึงคิดเหรอคิวอ่ะคิวที่จะมาซ้ำเพื่อนกูหวัง ไอ้เหี้ยจะตายเปิดโคโน่เหี้ยมันก็เปิดกูก็เปิดไม่หวั่นอยู่แล้วตั้งไอ้วอกูก็ตั้งนี่ เหมือนกันเลย ไอ้เหี้ยทุกคนโอ้เหี้ยวงก็บีบมาแล้วมันก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่ไหวมันต้อง นี่สัตว์รอดมาได้ไงไม่รู้พันยาก่อน พันไม่ได้สัตว์ต้องไปพันที่อื่น ตรงนั้นตายแล้วเหรอโอ้สวยเลยเพื่อน อ้าวเพื่อนกูดาวเพื่อนใจเย็นเดี๋ยวกูไปชุบอยู่ไหนวะ มาชุบแล้วเป็นผู้สาวซะด้วย มันต้องดันมาอย่างแน่นอนไปดักตรงประตูเลย มาแล้วเหรอจ๊ะโอ้โหนั่งใต้วอลกันด้วยตาย
Double kill.
<laughs> ไฮไลท์เลยจ้ะเจอสายอัดตัวไปดี เฮ้ยตรงนู้น ไม่รู้คืออะไรกูซูมไปก่อนนั่นไอ้เหี้ยมึงโดนด้วยสัตว์ดาวสัตว์ damage แม่งน้อยๆแบบนี้เจ็บหนักอย่างแน่นอนขอบคุณเพื่อนที่ซ้ำให้เดี๋ยวกูซ้ำคืนให้นะเพื่อน ตายไปซะ
Double kill.
เฮ้ยรู้สึกว่าข้างหน้าจะเป็นสายไฮไลท์ป่าวะนั่นไงเชสายไฮไลท์กระโดดปาดยิงแบบนี้เหรอ เจอสายอัดตัวไปดี
Double kill.
สายไฮไลท์เลยจ้าเจออัดตัวไป
First blood.
แน่ ไอ้เหี้ยมึงไม่ดาวสัตว์ ไปคุยกับรากมะม่วง
เยี่ยมเลย
เหี้ยเหลือหนึ่งละอยู่ไหนวะนั่นไงโผล่มาแล้วปาดตุ้มตุ้มตั้งไอ้วอ
Double kill.
ขังแม่งเลยสัตว์ เช็คเช็คนี่แม่งมันไม่มีทางออกมาได้อย่างแน่นอน เจ้าวันนี้มันต้อง ระเบิด ปาไปแล้วก็มานั่งแล้วก็มายืนรอชัยชนะตรงนี้ นี่สัตว์แผน 200 IQ เป็นไงล่ะ
Double kill.
เขาบอกกันข้างหลังกูเหรอวะโอ้โหสัตว์เฮ้ยตายไม่อยู่กันตั้ง3คนเลยเหรอเก็บตัวที่อยู่ในโคโน่ก่อนแล้วกันเพราะว่าเห็นมันพันยาแสดงมันเลือดมันเหลือน้อย ไอ้เหี้ยไม่มันจะใช้มาต่อยกูไอ้เหี้ยกูออกมาก็ได้วะเหี้ยโคโน่มันหมดละ ไอ้เหี้ยมึงอย่ามาต่อยกูดิ ต่อยกูเหรอ เปิดโคโน่กูก็มีเหมือนกัน จิ้ว เหี้ยกูไม่รอดแน่นอนเลยกูคงต้อง ซ้ำไปก่อน แล้วหลังจากนั้นกูก็คงต้องนั่นไงสัตว์ดาวแต่อย่างน้อยก่อนตายกูก็ได้ฆ่าคนตายไปแล้วหนึ่งคนที่เหลือไฟกันนะเพื่อน เฮ้ยเพื่อน โอ้ มึงทำอะไรเนี่ย โอ้โห กูอุตส่าห์จะมาดักคนตรงนี้ มึงดันมาซะงั้น ถ้ามึงดาวกูช่วยไม่ได้นะ เพื่อนมึงไม่ดาวอะ ตามเพื่อนไปดีกว่า ฮั่นแน่เห็นนะ แน่จริงก็มาดิ รอตรงนี้แหละ กูไม่ไปไหนละ คุมฝั่งนั้นไว้นะเพื่อน เดี๋ยวกูจะอยู่ฝั่งนี้เอง รอมันมา เราไม่รีบ ยังไงมันก็มีแค่สองตี้อยู่ละ มีแค่ตี้เรากับตี้เขา ฝั่งนั้นตายไปแล้วหนึ่ง เหลือแค่สามคนเอง นั่นไงเจอแล้ว ปาด แม่งไม่โดน ปาด ปาด แม่งไม่ตายวะ เพื่อนอย่าวิ่งออกไป ปาด ปาด ไอ้เหี้ยปาระเบิดมา พันยาก่อนนะ มันตั้งไอวอลแล้ว เอาเพื่อนข้างนอกดาวแล้วเหรอ โอ้ บอกเลยอย่าวิ่งออกไป ดาว เพื่อนยิงโดนแล้ว เหลือตัวสุดท้าย กระโดด ไอ้เหี้ยเพื่อน มึงทำอะไรลงไป โอ้ยสัตว์ไอ้เพื่อน ไอ้เหี้ยหมดกันเพื่อน สวยเพื่อน เฮ้ย หวัดดีเสื้อฟ้า เอาเหี้ยมึงล็อกตัวล้มเฉยเลย กูต้องใช้ซ้ำ ยิง เปิดโคโน่ จิ้ว เป็นไงล่ะ เหี้ยอัดตัว กูก็ลากหัวแต่แบบมันลากไม่ขึ้นนะ เหี้ย กูก็เลยอัดตัวเอาละกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นไปได้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ